ก็กิจวัตรประจำวันของลีช่วงวันหยุดนะลีก็ตื่นมาปุ๊บเนี่ยเราต้องพาน้องหมาออกไปเดินก่อนเพราะว่าเป็นรูทีนของเขาก็คือสามโมงเช้าเนี่ยเขาก็จะ พาเขาออกไปเดินไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยไปอึไปฉี่ ก็กลับมาวันนี้นะคะลีจะ ไปซื้อกับข้าวก่อนเพราะว่าอาหารหมดนะคะกับข้าวหมดกะว่าจะทำผัดกะเพรากินเนาะไม่มีกะเพราเดี๋ยวลีจะไปซื้อก็คือขับรถไปประมาณ อ่าสามสี่นาทีนะคะ มันจะมีร้านขายกับข้าวอยู่ข้างๆบ้านของลี ก็เดี๋ยวจะไปซื้อแล้วก็มาทำอาหารเช้าก่อนกินอาหารเช้าก่อน เพราะว่าลีจะกินอาหารเช้ากับอาหารเที่ยงเนี่ยเป็นมื้อเดียวกัน อาหารเช้าคือสี่ห้าโมงเช้าก็ ปนกับมื้อเที่ยงไปเลย ก็คือมื้อเย็นก็กินอีกทีก็คือห้าโมงเย็นก็เดี๋ยวลีจะออกไปซื้อกับข้าวเลย ก็กลับมาแล้วค่ะทุกคน ลีใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที เพราะว่าเราลีจดเอาไว้ว่าเอออะไรอยากได้เราก็เดินไปที่ชั้นแล้วก็หยิบหยิบมาเลย ก็คือไม่ไม่ซื้อพร่ำเพรื่อเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยลีอ่ะจดไปนะ จดรายจดอ่าอ่าเขาเรียกว่าใบอะไรอ่ะ จดใบซื้อของอ่ะ จดไปว่าเราจะซื้ออะไรอะไรเงี้ย แล้ว ลีก็จะ ซื้อไอ้ไอ้ที่เราไม่ได้จดน่ะ เราก็จะซื้อมาเจออะไรที่โอ๊ยมันใหม่เนอะมันน่ากินมาอะไรเงี้ยลีก็จะซื้อซื้อซื้อมา แล้วสุดท้ายอย่างผักอะไรเงี้ยลีก็เอามาทิ้งมันเน่ากินไม่ทันเนาะก็ตอนนี้ลีก็จะเก่งขึ้นค่ะ เก่งขึ้นคือจดเท่าไหนก็ซื้อเท่าที่เราจดเอาไว้ พยายามอย่านอกเรื่อง <laughs> พยายามอย่าซื้ออะไรที่มันนอกเหนือจากนั้น เพราะว่ามันเป็นการประหยัดอย่างหนึ่งนะ แล้วตอนนี้ข้าวของที่นอร์เวย์ก็แพงนะเดี๋ยวลีจะให้ดูวันนี้ลีซื้อข้าวมาเป็นข้าวอ่า ข้าวหอมมะลิจัสมิน อ่าลียี่ห้อนี้ลีไม่เคยกินนะลีเคยกินของยี่ห้ออีกร้านอื่น ร้านอื่นที่ลีซื้อประจำแต่ว่าลีไม่ได้ซื้อร้านนั้นไม่ได้ไปมันไกลอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อยี่ห้อนี้มาไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวลีจะให้ดูนะ นะคะเป็นยี่ห้อนี้ ก็ช่วงนี้ที่เขียนว่า first price นี่ก็คือเป็นอ่า อ่าราคาประหยัดนะคะ ราคาประหยัดที่อ่าช่วงนี้อ่ะขายดีมากช่วงอ่าที่ติดป้าย first price ของร้านเนี้ยร้านเดี๋ยวลีจะโฆษณาให้เขานะเป็นร้านอาหารนี้ที่นอร์เวย์ก็คงจะรู้นะคะ มันจะมีแบบ first price ก็คือราคาถูกกว่าปกติลีก็จะเลือกซื้อนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อะไรมันก็แพงอะไรประหยัดได้ประหยัดก็ก็ประหยัดเนาะประหยัดเอ่อเก็บเงินไว้เที่ยว <laughs> เก็บเงินไว้เที่ยวนะนี่ก็ first price เหมือนกัน ตัวนี้ก็ first price ละอ่ารสชาติมันก็ไม่ต่างกัน มันก็เป็นเนื้อค่ะ มันก็มันลีซื้อเมื่อก่อนนี่ลีก็ซื้อแบบธรรมดามานะ มันก็ ก็ไม่เห็นมันจะแตกต่างเลยทำกับข้าวก็ทำเหมือนกันรสชาติเหมือนกัน ไม่รู้มันอยู่กันที่คุณภาพหรืออะไรเราก็ไม่รู้เนาะ ก็อร่อยดีนะ ถ้าคนที่นี่ก็จะรู้ดี เอ่อลีไม่ได้กับไม่ได้ไปร้านเอเชียนะคะลีก็จะซื้อกะเพราของที่นี่กะเพราของที่นี่ที่นี่ก็ซื้ออ่าใช้แก้ขัดไปกลิ่นมันมันกลิ่นมันก็จะไม่แรงเหมือนกะเพราบ้านเราอะเนาะแต่เราก็ใช้แก้ขัดไปนะ เดี๋ยวลีจะให้ดูว่าว่าเป็นยังไง ก็ลีใช้กะเพราอันนี้ใช้ใช้สองอย่างในต้นเดียวก็คือใช้ทั้งแทนใบโหระพาแล้วก็กะเพรานะเดี๋ยวลีจะให้ดู นี่ค่ะ ก็เขียนว่า Basilikum ก็เป็นใบเบากับใบกะเพรานี่แหละ กลิ่นมันจะไม่แรงเหมือนบ้านเรา นี่ไงที่ลีได้นอกเหนือมาก็คือโดนัทไอ้โดนัทเนี่ยลีไม่ได้จดไว้นะ แต่ก็ได้มา สอง สองชิ้น ก็เดี๋ยววันนี้ลีจะทำกะเพราไก่บดอย่างที่บอกลีไปซื้อกะเพรามาแล้วก็ไก่สับมา ก็จะกินข้าวกะเพราไก่ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเช้าห้าโมงกว่าๆก็เป็นทั้งอาหารเช้าแล้วก็อาหารเที่ยง ประหยัดค่ะลีเอาน้ำมันที่เหลือจากทอดไข่มาผัดกะเพราต่อ แล้วก็ เติมกะเพราเลยค่ะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกัน หอมมากเลย ลีว่าข้าวที่ลีอ่าซื้อมายี่ห้อใหม่เนี่ยใช้ได้เลย มา เดี๋ยวมาชิมด้วยกัน อืม เราทำตามใจปากเราเนาะใครที่ชอบรสชาติแบบไหนก็ ก็ทำรสชาตินั้นลีว่าผัดกะเพราเนี่ย มันเป็นเมนูที่ <coughs> คงไม่เลือนหายไปจากโลกนี้ค่ะ กินง่ายอร่อยแล้วก็ ราคาก็ ประหยัดด้วยแล้วก็ใช้เวลาทำ ไม่นาน อืม ก็เดี๋ยวกินไปคุยไปนะ กินไปคุยไปจ้ะ เดี๋ยวลีจะเล่าอีกเรื่องนึงก็คือนอร์เวย์ตอนเนี้ย ปกตินอร์เวย์ค่าครองชีพมันก็สูงอยู่แล้วนะ แล้วคราวเนี้ย ตั้งแต่เกิดสงครามเนี่ยไอ้ประเทศเพื่อนบ้านเนาะ น้ำมันก็แพง อาหารก็แพง ค่าไฟก็แพง แล้วค่าดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ย ดอกเบี้ยบ้านเนี่ยก็แพง ทุกอย่างขึ้นหมดนะคะ ขึ้นหมดแต่เงินเดือนน่ะ ขึ้นแค่นิดเดียว คือ คือทุกอย่างคือต้องประหยัด แล้วนึกถึงเราอ่ะอยู่ได้ เพราะเราเอ่อ อยู่กันสองคนเนาะ เงินเดือนก็โอเค แต่ว่านึกถึงคนที่เขาอยู่คนเดียวหรือเช่าบ้านอยู่อะไรเงี้ย ถือว่าลำบากนะ ไม่ใช่ว่าเอออยู่เมืองนอกแล้วสบายนะ เพราะว่ากินก็ต้องประหยัดนะคะ เราอย่างลีเนี่ยช่วงเนี้ย เมื่อก่อนเนี้ยลีจะไปร้านเอเชียประมาณเกือบ ทุกๆสองอาทิตย์นะ แต่ตอนเนี้ยเดือนสองเดือนลีก็จะไม่ได้ไปเลย คือผักอะไรที่ทดแทนกันได้ลีจะไปซื้อเฉพาะเอ่อของพวกพวกเครื่องเทศพวกอะไรพวกนี้ลีจะลีจะไปซื้อที่เอเชียช็อป แต่ถ้าเป็นของอะไรที่เราดัดแปลงได้นะ อย่างวันนี้เราผัดกะเพราลีก็ใช้กะเพราของที่นี่ ก็รสชาติก็โอเค แก้ขัดได้ ก็ก็อะไรที่ประหยัดก็ประหยัดไปเนอะ เพราะว่าเราไม่รู้อนาคตด้วย ก็คือประหยัดไว้ดีที่สุดนะ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ใครที่อยู่นอร์เวย์ก็คงจะรู้ดี มาค่ะ กินต่ออร่อยมาก จริงๆอ่ะลีอยากกินผัดกะเพราทะเลนะกะเพราปลาหมึก ก็อย่างที่บอกก็คือคนที่นอร์เวย์เขาจะไม่กินปลาหมึกกันไม่มีปลาหมึกสดขายเราจะต้องไปซื้อที่ร้านเอเชียเท่านั้น นอนเฝ้าแม่ค่ะ เป็นหมาที่มีมารยาทนะ เวลาลีทำงานหรือทำนั่งกินหรือนั่งทำกับข้าวเอ้ยยืนทำกับข้าวอะไรเงี้ยเขาจะนอนรอนะเขาจะไม่มาวุ่นวายกับเรา แต่เมื่อไหร่ที่ลีนั่งโซฟาคือทำภารกิจส่วนตัวเสร็จนั่งโซฟาเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะ ไปยุ่งยากทันทีอยากเล่นอยากไปยุ่งกับเราทันทีเลยอะนะใครมีน้องหมาคงรู้เนาะ คำสุดท้ายค่ะคำสุดท้ายคำโตโต กินต่อค่ะ ก็คลิปนี้ลีขอจบแค่นี้นะคะ นี่ก็คือหนึ่งวันหยุดของลีลีหยุดเมื่อวานแล้วก็วันนี้ ก็ตื่นมาก็อย่างที่บอกก็คือพาน้องหมาไปเดินเล่น แล้วก็กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงปนกันเอ้ย เวลาเดียวกัน แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยเอ่อช่วงหลังจากนี้ลีก็จะนั่งนอนอยู่ที่โซฟาดูทีวีเล่นมือถือไป ก็หยุดก็คือหยุดจริงๆไม่ได้ทำอะไรเพราะช่วงนี้ก็หน้าหนาวเนอะถ้าหน้าร้อนเนี่ยลีก็จะออกไปตกแต่งสวนปลูกดอกมงดอกไม้นะแต่หน้าหนาวก็คืออยู่แต่ในบ้านแบบนี้แหละค่ะ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่ยังเข้ามารับชมแล้วก็ติดตามลีอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปนะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะ